ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
กับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมเนื้อหาของเหรียญมีมด้วยกัน ก่อนอื่นนะครับ ผมขอโปรโมทกระดาน Bitget ท่านใดสนใจในการฝากเหรียญ Bad IDAI ดอก 0.5 ถึง 2% ระยะเวลาการฝากคือ 30 วันนะครับ 2 ถึง 30 วัน แล้วก็หลักสูตรเหรียญต้นน้ำเรียนก่อนรวยก่อน มีทั้งออฟไลน์ ออนไลน์ และวิดีโอคลิป ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้นะครับ เอาล่ะนะครับ เรามาพูดถึงเรื่องของ เหรียญมีมด้วยกันนะครับ ข่าวในวันนี้น่าจะมีไม่เยอะนะ แล้วท่านใดรู้สึกว่า ซ้ำซากจำเจนะครับ เราก็ ยังไม่มีข่าวอะไรให้เล่นเนี่ย ก็แนะนำว่าผ่านไปเลย แต่จริงๆมันก็มีข่าวอยู่แหละนะครับ เพียงแต่ว่า มันไม่ได้สัมฤทธิ์ผลต่อตลาดเท่านั้นเอง นะครับ หมายความว่ามันไม่ได้ เป็นจุดที่ตลาดเนี่ยราคาจะไป นะครับ โดยเฉพาะเหรียญ Dogecoin นะครับ เพราะเอิญน่ะ ELON MUSK ทวิต ในช่วงนี้นะครับ เราก็เป็นรูปที่ใช้ ตัวของ Doge Father นะครับ ตัวนั้นอ่ะเคยใช้ในปี 2021 แล้วที่ไป Saturday Night Live นะครับ ที่เป็นรายการตลกนะครับ เราก็บอก Dogecoin go to the moon นะ ราคาของ Dogecoin ก็ไป นะ ก็โพสเนี่ยน่าจะประมาณวันสักวันสองวันละ การโพสก็ไม่ได้มีผลอะไรต่อ Dogecoin มากนะครับ เพียงแต่ว่า มันไม่เทแบบตัวอื่น นะครับ ราคาของ Dogecoin เนี่ยไม่ถูกเท เหมือนตัวอื่นเท่านั้นเองนะครับ ราคาของ Dogecoin ก็ ล้อไปตาม Bitcoin นะครับ แล้วกำลังที่จะผ่าน หายเดิมไปได้นะครับ คือ 0.43 นะครับ ตอนนี้ก็วนเวียนอยู่ 0.4 ถึง 0.242 นะครับ 4142 อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ Bitcoin มันผ่านไปแล้วแต่ Dogecoin ยังไม่ผ่านนะครับ ก็ ELON MUSK ก็ออกมากล่าวนะครับ แล้วรวมถึงช่วงนี้ก็มีการเล่นสลับระหว่าง Peanut Bonk แล้วก็เหรียญมีมตัวอื่นย่อยๆนะครับ ที่ผมไม่ได้เฝ้ากราฟเนี่ย นะ หลักๆก็คือ Bonk แหละนะครับ Bonk ก็ขึ้นมาถึงประมาณ 6,000 ได้แล้วนะครับ ที่ 04 ตัวนะครับ แล้วก็ดูว่าอาการของเขาน่าจะไปต่อแล้วแหละ นะครับ ดังนั้นเรามาดูจากตรงนี้นะครับ เราก็เห็นแล้วว่า กระแสเหรียญมีมเนี่ยสามารถเล่นต่อได้ถึงยาวถึงปีหน้าเลยนะครับ ถึงแม้ว่า Bitcoin เนี่ย จะหมดโปรที่จะขึ้นไปแล้วนะ เหมือนกับช่วงปี 2021 นะครับ Bitcoin มีการ spark ที่ 68,000 69,000เนี่ย2ครั้งนะครับ ก็ทำให้เหรียญมีมเนี่ย มีจังหวะ2 wave นั่นก็คือ Dogecoin กับ Shiba นะครับ จริงๆมันจะมีอยู่ตัวอื่นนี้เล่นบะไปก็อย่าง Floki Baby Doge นะครับ แล้วก็ น่าจะประมาณนั้นนะครับ เราก็มีอีลอนในช่วงนั้นนะ ก็มีไม่เยอะนะครับ ตอนนี้มีเยอะละ มีทั้งในไนโล The First Nairo Nairo Ethereum นะ Peanut นะครับ แล้วก็อย่าง ACT นะครับหรือ ACE เนี่ยนะครับ ที่เป็นเหรียญมีมของพวก AI นะครับ มีเหรียญบ๊อบนะครับ โอ้มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ มีเหรียญ Lady อะไรอย่างเงี้ย นะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ ก็คือเขาก็พยายามที่จะเล่น ยิบย่อยนั่นแหละนะครับ ไปหลายเหรียญเลย มีเหรียญ Cat ด้วยเนาะที่ชื่อ Simpson Cat แล้วก็เหรียญตัวอื่นนะครับ ก็รายละเอียดเนี่ยน่าจะประมาณนี้ นะครับ คือตอนนี้ก็คือเล่นเหรียญมีมนะครับ เขาก็มีการกล่าวว่า Dogecoin รอบต่อไปเนี่ยคือ 0.8 นะครับ ต้องย้ำนะครับว่า Bitcoin เนี่ยจะต้องขึ้นแสนให้ได้ นะครับ คือ Bitcoin จะต้องขึ้นแสนให้ได้นะ ในรอบต่อไปก็ราคามันถึงจะไปต่อได้นะครับ ผมก็มองประมาณนี้ว่า ต้องประมาณสัก150,000เนี่ย นะ Dogecoin ถึงจะไปประมาณ 0.8 แล้วถามว่า Dogecoin จะไปประมาณ 0.8 ไหมก็เป็นไปได้นะ ขึ้นไปหาเดิมครับ เพราะมันเป็นเหรียญที่ใหญ่ที่สุดละ เขาก็ต้องลากขึ้นนะครับ เผื่อมีการตกลงอะไรพวกนี้ เนื่องจากภาวะเศรษฐกิจถดถอยที่จะเกิดขึ้นนะครับหนึ่งเรื่อง แล้วสองคือเรื่องของ พาเวลนะครับ ในเดือนธันวาคมเนี่ยอาจจะไม่ได้มีการลดอัตราดอกเบี้ย อย่างที่สัญญีเอาไว้นะครับ นะสัญญีไว้ นะครับ บอกว่าจะลด2ครั้งเลย ก็ไม่ลดนะ แล้วก็ ผมก็ว่าอยู่แล้วนะครับ ว่ามันไม่ได้ลดตามที่คาดหรอกนะครับ แต่ก็ดีที่ มันลดเกินกว่าที่คาด ตอนแรกผมคิดว่าเดือนเดียวเนาะเราก็ลากมาถึงก่อนการเลือกตั้งนะครับ หลังการเลือกตั้งก็เข้าใจอยู่แหละนะครับ มันเป็นเดือนของHappy New Year ด้วยหรือปีใหม่นะ มันก็เลยทำให้ตัวของ เฟดเนี่ยไม่สามารถที่จะลดได้นะครับ เพราะก็กลัวว่าดอลลาร์เนี่ย มันจะอ่อนนะครับ ให้ไปอ่อนตอนประมาณสัก Q2 Q3 ดีกว่า หรือไม่ก็ ก่อนจะเข้า Q4 นะครับปลายปีปีหน้าอะไร นะครับ ดังนั้นเฟดเนี่ยจะ คาดว่านะครับจะไม่มีการลดนะครับเราก็เป็นไปได้ประมาณสัก 70% 80% นะครับว่าครั้งหน้าจะไม่ลด ไอ้ตรงเนี้ยจะเป็นตัวจุดประกายทำให้ราคาของ BTC เนี่ย โดนทุบนะครับ ก็คือ BTC จะโดนทุบแน่นอนนะครับ ซึ่งการลงเนี่ยก็เป็นไปได้ว่าจะลงถึงประมาณ 50-70% นะครับถ้าเกิดสภาวะ recession จริงๆเลยมีมอะไรพวกนี้ น่าจะลงเกลี้ยงเลย นะครับ จะมีเหรียญมีมที่แข็งแกร่งพอที่จะยืนอยู่ได้หนึ่งก็คือ Dogecoin นะครับพวกโฟกี้ แล้วก็เปเป้พวกนี้แข็งจริงๆนะครับ แต่ตัวที่ผมว่าแข็งที่สุดเนี่ย น่าจะเป็นโฟกี้กับ Doge เนาะ นะครับเพราะว่าโฟกี้เนี่ยมันมีวาฬ BlackRock อยู่ เหมือนกันเปเป้ก็มีวาฬ BlackRock นะแต่เปเป้ไม่มีโปรเจกต์ไง ไอตัวของโฟกี้เขายังมีโปรเจกต์อะไรนั่นอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นการโพสต์จาก ELON MUSK วันที่ 19 พฤศจิกายน ปี 2024 นะครับ ก็ Dogecoin ก็สะสมตัวมาพอสมควรนะครับ เรามาดูอีกหนึ่งข่าวด้วยกันนะครับนั่นก็คือกระดาน OKX นะครับตอนนี้ได้ list เหรียญนะครับที่ชื่อว่า เป็น future นะครับตัวนี้ชื่อว่า Dog นะ DOG Meme Coin นะครับวันที่ 19 พฤศจิกายนการซื้อขายจะเริ่มในวันที่ 19 พฤศจิกายน ปี 2024 เวลาของฝั่งของบ้านเราเนี่ย น่าจะประมาณสัก 7 โมงนะครับเพราะว่า อันนี้ของ OKX เนี่ยเป็นของจีนน่าจะเร็วกว่าเรา 2 ชั่วโมงนะครับก็คือประมาณ 9 โมง นะนี่ก็คือรายละเอียดนะครับ ก็เป็นฝั่ง future ก็สามารถที่จะเล่น future ได้ก่อนนะครับ มีมตัวนี้นะครับที่ชื่อ Dog เนี่ย DOG นะก็สร้างบน Bitcoin Blockchain นะครับภายใต้มาตรฐานของ Lunex นะครับโปรเจกต์ที่ขับเคลื่อนโดยชุมชนและเป็น Open Source ทั้งหมดเนาะสะท้อนให้เห็นถึง หลักการ กระจายอำนาจสนับสนุนซาโตชิ นากาโมโตะนะครับก็จะน่าจะเป็นเหรียญมีม นะครับแล้วก็ ชื่อของเขาจริงๆเนี่ยนะชื่อ Dog Go to the Moon นะครับก็เลยตั้งชื่อย่อว่า DOG นะครับก็สะกดคำว่า DOG dog แล้วก็ go to the moon นะครับ ค่าธรรมเนียมเงินทุนที่จะเริ่มจำกัดเอาไว้เนี่ยนะครับ จากความผันผวนระดับพรีเมียม นะครับ อัตราค่าระดมทุนปกติเนี่ยนะครับ อยู่ที่ 1.5% นะดำเนินการหลังเวลาประมาณ 19.00 น. ของวันที่ 19 พฤศจิกายนครับ ค่าธรรมเนียมเหล่านี้ก็เกิดจากการระดมทุนนั่นเอง โอเคนะครับ ข่าวน่าจะมีอยู่ประมาณนี้ มีไม่เยอะนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็ติดตามเหรียญมีมเอาละกันนะ ผมก็คิดว่า ราคาน่าจะไปสวยๆนะครับ ก็มีหลายตัวเลยก็ขอให้ Dogecoin ไปถึง 0.7 กว่าๆได้ 0.8 ไป high เดิม ไป high เดิมหรือไม่ก็ทะลุให้ได้นะครับ ผมก็อยากให้มันทะลุจริงๆ โอเคครับ โดยทั่วไปเนี่ย ข้อมูลก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมด้วยกันนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีกลุ่มนั่นก็คือกลุ่ม เหรียญมีมอย่างชิบะ เปเป้ โฟกี้ Dogecoin เราจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ก็ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับสำหรับวันนี้เราหวังว่า Dogecoin นะครับจะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่าน จะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ